ทำไมวันนี้หน้าตาเครียดจังเลิกงานวันนี้เดี๋ยวเราไปดื่มกัน ผมไปไม่ได้ออกกลัวตับพังเปล่าครับช่วงนี้ตัวผมไม่มีตังค์อ้าวแล้วนายเอาเงินไปไหนหมดก็ผมเอาไปจ่ายค่าบัตรค่ารถบางเดือนเงินเหลือผมก็เล่นหวยหมดแบบนี้เรียกหนี้เสียบอกเลยมีสลดหนี้ที่ดีคือหนี้ที่เราจ่ายแล้วซื้อความมั่นคงชีวิตของเราได้เช่นบ้านการศึกษาเงินกู้มากมายที่เอามาต่อยอดอาชีพเราได้ส่วนพวกหนี้เสียบอกเลยต้องวอรี่ถ้าเงินเราไม่พร้อมมันคือนรกหนี้พวกของฟุ่มเฟือยแบบตัวอย่างนี้ค่ารถค่าบัตรค่าหวยน้องนี่ถ้าอยากมีหนี้เสียต้องฟังพี่ไว้อย่าให้เกินหนึ่งในสามของเงินที่เราใช้เช่นเงิน สองหมื่นสี่พัน ที่น้องหาได้หนี้เสียไม่เกิน แปดพัน อันนี้รับได้ หนี้เสียเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ควรมีตอนพร้อมมากกว่าด้วยความปรารถนาดีจาก LOXLEY